สวัสดีครับพบกับบอมบึงเฮ้ยคอย
โอเค สวัสดีครับพบกับบอลบึงกาฬแฟมิลี่นะครับ วันนี้คลิปนี้เราจะมาที่ร้านนิวรามา
เฮ้ยลามาพ่อ
เอาหรอนิวรามานะครับ เป็นร้านขายรองเท้าตัดรองเท้า ซึ่งตัวผมเองก็ได้มาตัดครั้งหนึ่งแล้ว ใส่แล้วรู้สึกสบายนะ วันนี้ เอาใจจริง ๆ นะ จะซื้อหรือไม่ซื้อไม่รู้ แต่ถ้าเจ้าของร้านเขาทำให้พ่อหัวเราะได้เนี่ยพ่อจะตัดสินใจซื้อเลย
แต่ขอรับประกันไว้ก่อนนะรองเท้าหนังแท้100%
เป็นหนังอะไร
หนังจระเข้หนังสิงโต
นึกว่าหนังกำพร้านะคือ ถ้าเขาทำให้พ่อหัวเราะได้เอาจริงพ่อจะซื้อเลย แต่ถ้าทำหัวเราะไม่ได้นะพ่อไม่ซื้อ ดีไหมหนูคิดว่าเขาจะทำให้พ่อหัวเราะได้ไหม
ทำได้มั้งนะเราอย่าไป เชื่อในตัวเองว่าเขาทำไม่ได้
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเรา จะได้ซื้อรองเท้าร้านนี้หรือไม่เนาะเดี๋ยวไปดูกันที่ร้านอะไรนะ
ร้านนิวลามา
นิวรามาโอเคไปเลย
Let's go
นี่
ถึงไปที่เรียบร้อยแล้วถึงตั้งนานด้วยจริงๆอ่ะ
นี่คือร้านนิวรามานะเดี๋ยวแอบไปดูก่อนว่าเจ้าของร้านเข้าอยู่ข้างในไหม
ทำอะไร
ปกติลูกค้าเขาจะเยอะนะมีลูกค้าต่างชาติมา ไปแอบเบิ้งไปแอบเบิ้งมา
Go
สวัสดีครับสวัสดีครับ
My child, where you come from?
Where you come from?
Where you come from?
เห็นป่ะเนี่ย
อะไรค่อยบอก
Where you come from?
Where you from ฮะ
May I have
มาจากไหนลูก
มาจากประเทศไทย
มาจากประเทศไทย
แต่หน้าคุ้นๆนะเหมือนลูกค้าคนก่อน
คนก่อนแล้วคนก่อนแล้วคนก่อนนะ
คุ้นๆมาสองคนอย่างนี้แหละ
สังเกตได้ตรงหัวจะล้านนะ
ทุกคนนะครับคลิปนี้ เรา มาที่ร้านนิวรามา ซึ่งร้านนี้ก็เคยตัดรองเท้าอย่างที่บอกอะมารอบหนึ่งแล้วตัดแล้วรู้สึกใส่แล้วสบาย
โอ้
ใส่แล้วแบบยืนได้ทั้งวันนะเวลาที่เรามีโอกาสได้ไปงานโอ้ยใส่แล้วคิดฮอดเลยอาจารย์ คือวันนี้มาก็ไม่รู้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ เอาพูดตรงๆนะแต่จริง ๆ ในใจก็อยากจะได้นะ แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าแม่ค้าทำให้ผมหัวเราะได้นะ ไม่รู้มกไหนอะถ้าทำให้ผมหัวเราะได้เนี่ยผมจะซื้อ
นั่งก่อน sit down นั่งก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเรามาคุยม่วนซื่นโฮเซลกันนี่แหละ เพราะว่าร้านเราไม่เน้นการ hardcore หรือ hard sell ขาย
อ๋อ ไม่เน้นการขาย คือแจก
นะคะที่มามาเยี่ยมแล้วก็ happy
ครับ
ดีใจ เนาะแต่แท็กซี่เฮ็ดจังไหนแล้วเอานั่ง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 
เอานั่งก่อนเอา sit down you know sit down
เออนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
ของแท้
จอดไว้ ให้หัวเราะ
ของแท้
ให้หัวเราะ
ของแท้เลยเหรอ
หัวเราะแล้วอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
อันนี้ก็เป็น
เอาเรื่องไหนครับเอาไหนๆก็นั่งแล้ว
เบิงค่ะ
มันขึ้นหนังเนี่ยเพราะผมไม่ได้มานานเลยนะ
ไฮโซบอกอันนี้อันนี้ค่ะก็จะ sit down ตามก่อนแบบบ้านๆเนอะเพราะว่าง ร้านเขามัน high แบบพรีเมียม
ครับ
พรีเมียมนี่ก็คือแบบ high performance มากเลยร้านเขาเนาะภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาลาวได้เบิด Spanish poquito
นะ ทำหน้างงอยู่แล้ว
Poquito Spanish poquito
อย่าหันหน้ามาหาพ่อดิพ่อช่วยเหลืออะไรไม่ได้นะ
เอาพ่อช่วยอ่ะดิ
วันนี้จะนำเสนอนี่นะ crocodile crocodile แปลว่าอีหยัง crocodile
จระเข้
อาจารย์แปลว่าอย่าง
จระเข้
บอแมน
บอแมนบ่
จระเข้ หนึ่งหัวเราะแล้วหนึ่งถ้าอ้อนจระเข้
ขอสักสามหัวเราะได้ไหม
สามหัว
สามมุกได้ไหม
สองหัวแล้วนะหัวหนึ่งบอกพี่ผมหัวสองจระเข้ crocodile พี่น้องเรียกว่าจระเข้
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวแรกไม่มีผมเนี่ยโอ้โห รู้สึกติดใจมากเลยหัวนี้
ค่ะพี่น้องคือว่ารอแบบแพงๆรอแบบ high end high end นี่ก็คือว่ารอคักรอแน่
อันนี้ตรงจมูกจระเข้เหรอเนี่ย
อันนี้ตรงหมวกตรงคอมันตรงคอมัน อันนี้ตรงก้นมันนะจ๊ะอันนี้ตรงก้นตรงหางมัน crocodile สีแดง
จริงทั้งหมดนี้มันมีหนังอะไรบ้างเนี่ย
มีหนังตะกรวด
โว้
หนังวรนุชเขาเรียกอย่างหนังวรนุช
หนังวรนุช
ค่ะ
สวัสดีครับ
หนังวรนุชหนังวรนุชมีหนัง งู มีหนังงูจงอางงูเห่างูบะเห่ามีเบิร์ดจ้ะแล้วก็มีหนังงัว
วัว
หนังคุ้ยกันนี่
อ้าว
เอา
รู้จักไหมนาวิน
ภาษาอีสานเอิ้นหนัง
หนังภาพยนตร์มามีได้หนังภาพยนตร์เนี่ย
คืออะไร
นาวินงง
เอออย่างนี้3,500งานตัดนะคะ แต่ถ้าตรงนี้ใส่ได้หนูลด special ให้ค่ะ ดูได้นะคะ หนูออกรายการทีวีอยู่ จะดูไปเรื่อยๆนะคะพอดีหนูมีดารามาสัมภาษณ์ซุปตาร์ซุปตาร์ ดูบ้างไปเรื่อยๆเด้อไม่ต้องซื้อก็ได้ นี่แหละร้านเขาทำอะไรมามาหอดไปซื้อแหม่ซื้อแหม่ห้ามลองนะเพราะว่าเนี่ยเคยบอกจ้ะ
อ่า
อุ้ยห้ามลองนะภาษาจะเคย
โอ้โหเป็นตายานเนี่ยแม่ค้ากันเลย
ฟองน้ำดาวเทียมก็ไม่มีปัญญาซื้อได้จ้ะ
โอ้โห
โอ้
รู้จักดาวเทียมไหม ดูแล้วคลิปนี้ผมไม่น่าจะได้พูดแม่ค้าพูดคนเดียวเลย ต่อไปอยากให้แม่ค้าได้นะ แนะนำสินค้าหน่อยว่ามีอะไรบ้าง เอา มาแล้วไหนๆก็มาเร็วมาก่อนหน้านี้สินค้าไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะ มาตอนนี้โอ้บักหลายหนึ่งบ่ทิน จระเข้
ว่า คำว่า custom made นี่ก็คือเฮ็ดอีหยังก็ได้คือลูกค้าอยากมักเนาะ
มันที่สูงแต่
ลูกค้ามักแนวแบบว่า รองเท้าแบบคุณมักใส่เนาะอยากได้หนังตะกั่ว
อันนี้หนังตุ๊กแก
อันนี้หนังงูหนังวรนุชเนี่ยลูก
หนังวรนุช
หนัง
มันเหมือนหนังตุ๊กแกมากกว่า
หนังวรนุช
จริงเหรอ
งาน custom made ก็คือว่าอะไรก็ได้ตามใจลูกค้าเนอะ อันนี้ก็สีส้มสำหรับเดี่ยวไมโครโฟนเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวไมโครโฟน
น่าจะใส่เนาะ
เหมาะสำหรับพ่อมากเลย
เออ
นี่ยังอีกฟังผมโอ้ปวดเอวปวดเอวตัวละ
ไม่ได้ L มีกระเป๋านะ
นั่งดุนเอาให้เบิ้งดูหลายๆอย่างไหนๆก็มาแล้ว
มีเข็มขัดอาจารย์
มันบ่ปุ่มมองหัวบ่เอ้ย
ผมกลัว
อันนั้นหัวงู อันนั้นเท้าหัวงูถ้าขึ้นแบบ
มันขึ้นต้องหัวนี่ไม่ได้นะ
หัวงู อันนี้คือจระเข้จ้ะการลูกค้าที่เป็น FC จระเข้เขาก็มาเอาจากจระเข้กระเป๋าเข็มขัดอะไรใดๆทั้งหมดแล้ว
อ๋อใส่ โอ้ ครับ
ว้าว
ก็ที่ร้านนี้นะ จะเป็นแบบว่า good quality good price good service good seller แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เป็นที่นี่ที่เดียวในโลก
ที่เดียวในโลก
ที่
ที่
อิ่ม
seller maker brander repairer อ๋อเยอะคนเดียว one man show
พ่อแปลให้หน่อย
พ่อหัวที่สี่แล้วนะพ่อ
หนักใจเลย
ก็คือว่าเราจะบอกว่า
หนักใจเลย
คุณมานี่คุณถูกแล้วแหละ คุณไปซื้อแบรนด์เนมที่อื่น คุณไม่เคยเห็นเจ้าของแบรนด์ คุณไม่เคยเห็นคนขาย
ขายเอง
คุณไม่เคยเห็นคนซ่อม คุณไม่เคยเห็นอะไร แต่ที่เมืองไทยที่นี่ที่เดียว ก็คือคนซ่อมคนขาย คนจัด คนออกแบบ
ทำไม่เห็น
อะไรใดๆ ก็คืออารีนาแบรนด์นะน้องมาวินไปดูไปจับกระเป๋าอารีนาชี้เนี่ย
ฮะ
ตัวเล็กๆอะลูกเอามาให้
เดี๋ยว
อันไหนอ่ะ
ช่าง
ทำทุกอย่างเลยแม้กระทั่งล้างถ้วยล้างชาม
ล้างถ้วยล้างชาม
ล้างห้องน้ำซักเสื้อผ้า
อานาวิน อานาวินเอามานะครับ
อันไหนเหรอ
ไอ้นี่คนละลูกนะ กระเป๋าหนังที่
หนังอะไรครับ
หนังวัวค่ะ
หนังวัว
วัว
นี่แม่ค้าออกแบบเอง
วัว ต้องเป็นวัวแม่ลูกอ่อนไหม
อาจารย์รู้ไหมว่าคราวหน้าลูกค้าสั่งอยากได้แบบนี้แต่ต้องบอกว่าสีจะไม่เหมือนกันเรื่องมันอายุเพศวัยอะไรใดๆ
ว้าว
สีหนังมันก็จะต่างกัน ซึ่งแม่แกะพักๆให้จะเป็นอีอย่างอาจารย์
โอ้ยหิวเขาวะ
โอ๊ยจะบ้าของร้านรองเท้าที่มาถามหิวเขาที่ไหนโอ๊ยไม่ได้มีกับเขากับหน้าไปกินเลยดิ
เขาส่วนกินเขากินน้ำไม่ออนไลน์ เอาจริงๆอ่ะตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยมีคลิปนี้แหละไม่ได้ค่อยได้พูดเลย ไม่หาคุมสถานการณ์อานาวินให้พ่อซื้อไหมอ่ะ
ให้ซื้อไหม
ให้ซื้อไหม
ถ้าซื้อมีไส้กรอกอีสานนครพนมแถมหอม
ให้ซื้อไหม
ซื้อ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 เลย
ซื้อ
โอ้ ตาย
อาจารย์
ตัวเบาเลย
ตัวเบาเลยสต็อกอาจารย์ต้องเป็นหนังแกะนะลูกนะ
โอ้โหมาดู
อันนี้เป็นหนังแกะ อาจารย์เป็นคนเป็นวิทยากรต้องยืนทั้งวันเนาะ แม่ค้าก็อยากนำเสนอหนังแกะหนังแกะใส่นิ่มเบาใส่สบายลองจับเบิงลองจับเบิงอาจารย์ลองจับเบิง
เดี๋ยวนะวิน โอ้ใส่นิ่มโอ้ยังไม่ใส่นิ่มนิ่มคือสิ่งที่ แบบทัดใจเลยนะก็คือสีก่อน
แล้วก็
สีดำ
มักสีดำๆแบบด้านๆอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ก็ถือใจว่ะ
พ่อขอลองหน่อย
เห็นแล้วแบบอานาวินลองดู
อยากลองอ่ะมันนิ่มไหมอ่ะ
No, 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 shoe stick shoe horn shoe horn.
คือจังไงครับ
อ๋อนี่ไงเวลาเราอ่ะ
ไม่ต้องก้ม
เนี่ยต้องก้ม
อ๋อ
เนี่ย
ชูฮอน
ของผมไม่ต้องเลยเท้าสั้นอยู่แล้ว
ชูฮอน
มันเอาไว้ใส่ต้นเท้าอ่ะ
ยืมไปเกาหลังหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
นี่
ใส่ชุด
พ่อต้องถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้า แล้วก็ใส่
เออของเศรษฐีมันใส่กันนึก
ไม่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 แล้วก็นี่ แล้วพ่อก็ใส่ไปเลย ใส่
เออเอา แหมเราก็นึกว่ารู้ดูนะ ปกติเขาต้องฝั่งนี้ด้วยเองมาฝั่งนี้พ่อ
ใช่ด้าน
นี่มันต้องอย่างนี้
เอ้ย
เราก็นึกว่ารู้
หรือ
นิ่มมันนิ่ม
พ่ออันนี้พ่อซื้อจากที่ไหนอ่ะ
ถูกใจถูกใจ
อันเนี้ยพ่อซื้อจากที่ไหนอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้พ่อไปวัด
ไปบ้านแล้วไปขโมยเขามา
ใส่ผิด ก็เลยได้มาครับลูก นอกจากชาวไทยแล้วก็ยังมีต่างชาตินี่ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์
สิ มีให้มีให้ลูก ฟิลิปปินส์
เห็นไหมฟิลิปปินส์ no
บิ๊กแบนบิ๊กแบนฟิลิปปินส์บิ๊กแบน
Are you holiday?
Yeah.
Okay. Welcome, welcome.
We're gonna eat and then we'll go back here.
เออ เอาไปกินข้าวก่อนว่าท่านบอกไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวมา แม่นว่าผมแปลถือว่า
เออ
ฟุกฟุก
Yeah. Say hi, say hi.
Hi.
So you
วันนี้แม่ค้า ทำให้เราได้ยิ้มไหมลูกหัวเราะได้ไหม
พ่อ
ตัดสินใจซื้อป่ะ
ขอถามหน่อย อันเนี้ยพ่อซื้อที่ไหน
ซื้อคู่นี้นะครับ3,500
พ่อ ขอถามหน่อย
3,500
รองเท้านี้พ่อซื้อที่ไหน
ผมจะต้องอดข้าวเที่ยงอีกประมาณ 2 เดือน
อาจารย์สามหาหนังแกะนะคะ เจ้าเมืองนี่เจ้าเมืองนี่
นี่
ถุงกระดาษก็ luxury ขนาดนี้
ครับผม
จะเอาไปมองอื่นเนี่ยพอให้เจ้าซื้อ30 บาทมันบอลถุงหิวนะ20 บาท5 บาทใดๆ ให้ถุงนี้ด้วย แล้วก็ให้แบบว่า อันนี้แบบไล่โซ่เวอร์บ้างไปที่มองไหนอีกหนังแกะ ความเป็นพรีเมียมพรีเมียมเข้าใจพรีเมียมบอโจVIP บักคักบักคัก
นอกจาก 3,500 นอกจากจะอด นอกจากจะอดข้าวกลางวันแล้ว ข้าวเย็นก็น่าจะอดด้วยนะ
โอ้ พ่อ
เส้นบ่ได้บอกเขาล่ะนี่
No, no, no.
ปาด วันนี้งดเซ็นพรุ่งนี้เซ็นได้มื้ออื่นมาใหม่
คนละครึ่งไม่มีคนละครึ่ง
เออจะสแกนคนละครึ่งกันหน่อย
No, no, no.
โอ้ตายแล้วเพราะท่านสมัยเลยร้านเนี่ย
No, no, no.
ที่เป็นนังซี่
เพราะว่าต่างชาติไม่มีคนละครึ่ง
ถ้าคนละครึ่งก็จ่าย 200 กี่วันนะเขาให้มา2,400 2004ก็10 กว่าวัน สรุปนะครับ ซื้อจนได้เนาะ
ที่เรียบร้อยแล้ว
เออ แม่ค้ามันตลกเว้ยเนาะ อดเอาได้เนี่ยว่าสิว่าหัวเรอเนี่ยสุดท้ายก็หัวเราะจนได้นะครับ ซื้อไปหนึ่งคู่ ถูกอกถูกใจมากนะโอเคขออนุญาตกลับก่อนเด้อครับมื้อหน้ามีโอกาสมาอุดหนุนใหม่ครับ
Thank you
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
นะ